นี่คือกลยุทธ์การเข้าถึงนักลงทุนกลุ่มใหม่ๆ แบบ MTS Gold แม่ทองสุกร้านทองเบอร์ต้นของไทย ที่เปิดมาแล้ว 72 ปี MTS Gold แม่ทองสุกก็ต้องปรับตัว ไปจับมือเป็น partner กับ 2 ธนาคารให้ลูกค้าสามารถซื้อทองออนไลน์บนแอปได้ แล้วก็คิดต่อว่า เฮ้ย และแอปไหนที่คนใช้เยอะอีกนะ อ๋อ K Plus ไง ที่ปกติมีคนใช้แอปอยู่แล้ว 21.7 ล้านคนต่อวัน ล่าสุด MTS Gold ก็เลยไปจับมือกับธนาคารกสิกรไทย เปิดให้ลงทุนทองออนไลน์ผ่าน K Plus ซื้อเริ่มต้นแค่10 USD หรือว่า 350 บาท ราคาทองในแอปก็คืออิงแบบ real time ตามราคาตลาดโลกเลย การซื้อขายทองเป็นดอลลาร์ได้ราคาจริง ๆ ตามตลาดโลกเลย คือบางทีราคาทองโลกขึ้น แต่ว่าราคาทองในไทยอาจจะไม่ได้ขยับขึ้นเท่า มันก็เป็นปัญหาเรื่องของค่าเงินนี่แหละทำให้นักลงทุนไม่ต้องเสียเวลาออกไปร้านทอง แล้วก็ไม่ต้องเก็บทองเองด้วย ด้วยความเข้าใจที่ลูกค้า gen ใหม่เดี๋ยวนี้ เขาซื้อหุ้นกองทุนคริปโตผ่านแอปออนไลน์กันหมดแล้ว จะดันให้คนซื้อทองมากขึ้นก็ต้องเปิดให้ซื้อผ่านออนไลน์นั่นแหละ ก็สามารถกดซื้อผ่านแอปได้เลย แล้วเขาก็จะเก็บทองให้เราไว้ แถมฟรีค่าธรรมเนียมการซื้อขายด้วย ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมมาตอบให้